ว้าวว้าวว้าวสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หลาน้อยอุ๋งอิ๋งและสาวน้อยเพชรบ้านแพง หลังจากปิดฤดูกาลไปอีหลากบริยุซื่อครับสำหรับมือนี้ครับมาเว้าข่าวเว้าเหตุการณ์ครับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับ ได้ทำการนะครับไลฟ์สดเพื่อการกุศลนะครับ เข้ากองทุนสงเคราะห์ ทุนการศึกษาสงเคราะห์วัดหนองคูนะครับ โดยการไลฟ์สดประมูลตุ๊กตาจากพี่น้อง ตุ๊กตาที่พ่อพ่อแม่ครับ เอฟ ซี ได้นำมาให้อีหลาทั้งด้านหน้าเวทีและด้านหลังเวทีนะครับ หลังจากได้ตุ๊กตามาแล้วอีหลาเขามาเก็บอยู่บ้านเก็บไปเก็บมาเก็บมาเก็บไปพี่น้องเอ้ยล้นเฮือนล้นซอง หาหม่องสินอนกับบ่มีนะครับพี่น้องน้องอุ๋งอิ๋งจึงได้ทำการประมูลถ้าจำไม่ผิดรอบนี้หนึ่งอยู่ใต้ถุนสองอยู่บนหอคอย ถ้าจำไม่ผิดนะครับไลฟ์นี้ เป็นไลฟ์ที่สามนะครับ ที่น้องได้ทำการไลฟ์ประมูลตุ๊กตานะครับ ที่พ่อแม่ เอฟ ซี นำมามอบให้ที่หน้าเวที ครั้งนี้นะครับยอด เอาปากกามาจดเด้อพี่น้องเด้อห้าหมื่นเก้าพันบาทครับ ประมาณนี้ห้าหมื่นเก้าพันห้าหมื่นเก้าพันคะแนนแม่นบ่ตามภาษา YouTube เขามักเอื่นเป็นคะแนนคะแนนแบบนี้ครับบรรยากาศไลฟ์สดจะมีแต่เรื่องน่วหัวมวนครับ บรรยากาศค่อนข้างจะผ่อนคลายครับที่แตกแตกต่างจากการไลฟ์ในแบบก่อนๆนะครับ ที่จะเงียบๆหน่อยแต่ครั้งนี้อีหลาเปิดเพลงครับก็เบาๆแบบบ่กลัวลิขสิทธิ์เลยล่ะครับนะครับถึงร้องเพลงนะครับ เพลงช้าเพลงเร็วบ้างเพลงช้าบ้างเพลงเร็วบ้างนะครับสลับสับเปลี่ยนครับทักทายพ่อแม่ เอฟ ซี นะครับ ที่เข้าร่วมประมูลนะครับบรรยากาศอะไรยังต่อเนื่องและยาวนานกว่าตุ๊กตามันจะหมดมันก็บใส่เวลาหน่อยนะครับ ครั้งนี้อีหลาหน่อยอุ้งใส่ละไลฟ์ไลฟ์สดนะครับ <laughs> เกือบสามชั่วโมงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสองชั่วโมงห้าสิบนะเกือบสามชั่วโมงแล้วครับ ถ้าไม่ดึกก่อนสงสัยก็สิไล่ต่อกันไปยาวๆพุ่นล่ะอ่าเหมือนกับอีหลากะอยากพบปะพ่อแม่ เอฟ ซี นะครับเพิ่นกับบริห้องเพลงโดนเนาะเพิ่นก็ถือโอกาสนี้มาร้องเพลงที่ไม่ค่อยได้ร้องที่ไม่เคยได้ร้องนะครับลองไปน้ำเด่นไปน้ำทักทายพ่อแม่ เอฟ ซี ในไหลไปน้ำและที่สำคัญครับ คือการไลฟ์ครั้งที่สามนี้ก็ เพื่อการกุศลที่เก่าพี่น้องที่เก่า ห้าหมื่นเก้า พันบาท ครั้งก่อนจำอะไรว่ายอดเท่าไหร่ครับสองงวดก่อนครับ รวมสามครั้งนี่ โอ้เกือบสองแสนแล้วมั้ง อ่าสองแสนต้นๆนะครับประมาณสองแสนสองแสนอืม นั่นแหละครับ จำไม่ได้น่าจะประมาณสองแสนต้นๆนะครับถ้าใครจำได้ก็คอมเมนต์ลงมาใต้คลิปเลยนะครับผมบอกคอมเมนต์เรื่องตัวเลขพี่น้องเอ้ย นะครับ แต่กับเมืองไลฟ์สดของอีหลาล่ะในไลฟ์สดก็มีบอสโจนะครับอยู่วันนี้เขามาทักทายลูกสาวเพิ่น นะครับมีแม่บีแล้วก็พ่อฮักแม่ฮักอีกหลายคนครับ มีพ่อฮักแม่ฮักอีกหลายคน ทั้งในประเทศ และต่างประเทศครับเพิ่นแข่งกันประมูลตุ๊กตาอีหลาโอ้ยตัวละสามพันห้าพันตัวละหมื่น ว่ากันไปครับ ก็พาข้อแพงของพ่อแม่ เอฟ ซี ที่บอกให้อุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพงนี่บ่จางบ่หายไปครับ ทุกกิจกรรมของอีหลาพ่อแม่ก็จะเข้ามา support นะครับ เอฟ ซี ก็จะเข้ามา support ตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นมาลัยหรือว่าน้องยิ่งไลฟ์สดแบบนี้ เพื่อการกุศลแบบนี้นะครับ พ่อแม่ ที่เป็น เอฟ ซี นะครับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะครับที่อยากมีพ่อแม่ เอฟ ซี หลายสนับสนุนหลาย มาไลฟ์สดก็ได้ ได้คะแนนเป็นหลายนะครับ เขากองทุนศึกษานะครับสงเคราะห์วัดหนองคู นะครับพระอาจารย์เพิ่นก็จะเอาไป ในกิจกรรมของเพิ่นนะครับเมื่อมี ผู้เดือดร้อนนะครับมาขอความช่วยเหลือ หรือว่าคนมองเห็นว่าคนนั้นคนนี้จำเป็นต้องใส่ก็ใส่กองทุนนี่แหละครับกองทุนเงิน กองทุนศึกษาสงเคราะห์วัดหนองคู นะครับแต่อีหลาก็พยายามทำเพื่อสังคมนะครับทำเพื่อชุมชนทำเพื่อสังคม บางคนบางอันก็บ่ อันนี้ก็ไปหายืมเงิน ยืมที่เป็นหน่อยอยู่บ้านนะครับอ้างตัวเป็น เอฟ ซี ครับถ้าเดือดร้อนอีหลีก็ไปที่ต่อทางวัดครับ เพราะว่าน้องได้ ไลฟ์สด ประมูลตุ๊กตามาก็นำเงินไปไว้เป็นกองทุนกองกลางเพื่อการกุศลภัยเดือดร้อนกลับไปที่ต่อทางวัดเพิ่นเพิ่นจะมีคณะกรรมการครับออกไป ตรวจสอบนะครับว่าท่านจำเป็นต้องใส่เงิน จริงๆไหมนะครับ ไปตรวจสอบว่าเออเพิ่น มีความทุกข์ความยากลำบากจำเป็นต้องใส่เงินกองทุนนี้ พระอาจารย์เพิ่นก็สิจัดสรรปันส่วนไปให้ตามความจำเป็นนะครับบ่ได้ไปยืมไปสร้างบ้านเอ้ย เอาไปสร้างงานสร้างอาชีพมันก็พอวังพอทนอยู่หรอกครับ ไปสร้างบ้าน เท่าไหร่มันสิพอครับไปสร้างบ้าน นะครับถ้าคนมีการมีงานทำ นี่อันนี้บ้านมันก็คอยเฮ็ดมันก็แล้วไปเองนะครับ ผมว่าบางคนบางทีก็ มันก็เกินไปครับ สิว่าครอบครัวไม่หน่อยกี่ที่มันก็บ่แม่นหรอกครับนี่น้องก็เสียสละตัวเองนะครับ มาไลฟ์สดตุ๊กตาเนี่ยถ้าไลฟ์เข้ากระเป๋าตัวเองก็ไลฟ์ได้นะครับเพราะพ่อแม่ เอฟ ซี เพิ่นก็สนับสนุนอยู่แล้ว แต่ครอบครัวของน้องนะครับมีจิตใจที่เป็นกุศล นะครับ มีใจที่เป็นกุศล นะครับ ไลฟ์สดตุ๊กตาที่พ่อแม่ เอฟ ซี นำมาให้ครับมาสร้างมูลค่าเพิ่ม เพื่อเป็นทุนนะครับให้กับวัดหนองคูพระอาจารย์เพิ่นก็สิได้ไปเริ่มกิจกรรมว่าอาจจะเป็นผู้ป่วยติดเตียงก็มีนะครับที่น้องเคยไปมอบเงินหรือบาง บางไอ้เคสน้องก็ไปสร้างบ้านให้นะครับ ในช่วงแรกๆนะครับในช่วงแรกๆแต่หลังๆมามันก็มีพวกมิจฉาชีพ เขามาปะปนในอันนี้นะครับน้องเลยมอบเงินส่วนนี้ ให้ในองค์กร หรือส่วนราชการที่ขอสนับสนุนมาครับ บางที่ส่วนราชการหรือ ที่เพิ่นอ่าซอยเรื่องงานสงเคราะห์นะครับเพิ่นก็ขอ ขอทุนมาอีหลาก็ไล่ขายไล่ประมูลตุ๊กตาให้นะครับเพื่อนำเงินส่วนนี้ ไปมอบให้แก่ผู้ที่เดือดร้อนจริงๆนะครับนี่คือจิตใจ ที่ดีงามที่จะส่งผลให้อีหลา ปังๆดังๆเฮงๆต่อไปคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ครับ ติดตามน้ำเด้อพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้เพจน้ำแน่ขอบคุณครับ